สวัสดีพี่น้องที่รักทุกทุกท่านนะคะ จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อย พาพี่น้องของเฮามาดูมันสำปะหลังค่ะพี่น้องคะ มันสำปะหลังใบด่าง ได้ไร่ละ 8 ตัน ไร่ละ 8 ตันนี่ถือว่าสูงสุดแล้วเด้พี่น้อง ในคลิปนี้พาพี่น้องของเฮามาฟังราคามันสำปะหลังนำกันนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับมันสำปะหลังที่เป็นใบด่าง เพิ่นเฮ็ดแบบใดถึงได้รับผลผลิตที่ดี บางคนก็บอกว่าเป็นใบด่าง แล้วทำไมไม่ถอนทิ้งว่าซั่น สำหรับมันสำปะหลังใบด่างเนี่ย มันก็เป็นโรคของเพิ่นเนาะพี่น้อง สายพันธุ์ของ CMR 89 เขาชอบด่าง แต่เขามีน้ำหนักที่ดี มีผลผลิตที่ดี คือเก่าค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นในแปลงเนี่ย เพิ่นปลูกสายพันธุ์นี้ตลอดเลย ปีกายนี่เพิ่นก็ปลูก ปีกายเพิ่นได้ไร่ละ 8 ตันพุ้นเด้อพี่น้อง เพราะว่าเพิ่นปลูกผสมกันกับ CMR 81 ซึ่ง CMR 81 บ่กูดเด้พี่น้อง เพิ่นปลูกผสมกันนะคะ บางต้นก็กูด บางต้นก็บ่กูด คือเพิ่นจะให้มันผสมผสานกันไป อย่างตัวเนี่ย CMR 89 มักกูด แต่ต้นนี้บ่กูดนะพี่น้อง ส่วนต้นนี้กูด นี่ เฮาจะเอาไปทิ้งได้จั่งใดพี่น้อง บ่ต้องตัดทิ้งนะคะ แต่ว่าในแปลงเนี่ย เขาก็เอาทำพันธุ์ปกติอยู่เด้ พี่น้องถามเฮาว่า เหมาะไหมสำหรับการทำพันธุ์ว่าซั่น แต่คนส่วนหลายจะบอกว่าบ่เหมาะค่ะพี่น้อง แต่ว่าเฮาก็ขอให้เป็นทางเลือกสุดท้ายเด้อพี่น้อง ถ้าเกิดเฮาบ่มีลำมันมาปลูกอีหลี ถึงจะปลูกถึงจะเอานะพี่น้องคะ ให้เป็นทางเลือกสุดท้ายสำหรับการปลูกมันสำปะหลังใบด่าง เพราะว่าถ้าเกิดปลูกแล้ว มันก็ได้ผลผลิตอยู่ค่ะพี่น้องคะ แต่มันจะได้ผลผลิตหน่อยกว่าที่บ่เป็นโรค แต่ว่าถ้าเกิดว่าต้นเนี่ยกูด สามต้นนี้กูด อีกสองต้นนี้ดี อย่างตัวนี้นี่ นี่อย่างตัวนี้นี่ มันก็คละเคล้ากันไปได้คือกันค่ะพี่น้อง แต่ว่าถ้าเกิดเฮาต้องการทำพันธุ์ในช่วงขณะปีหน้า แต่ว่าเฮาจะบ่ฮู้เลยว่าต้นใดกูด ต้นใดบ่กูด เพราะว่าช่วงที่เฮาจะเอาผลผลิตก็คือเดือนเมษาเนาะ เดือนกุมภา มีนา เมษาเนี่ย เฮาตัดลำมันไว้ถ้าปลูกเลยเด้ ในช่วงขณะนั้นใบมันหล่นหมดเลยค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาจะบ่ฮู้เลยว่าลำตัวใดกูด ตัวใดบ่กูด เขาจะเหลือแค่ยอดนิดเดียวเองนะ เฮาจะบ่ฮู้เลย เพราะฉะนั้น ทางออกที่ดีก็คือ ให้พี่น้องของเฮาเสี่ยงเอานะ เสี่ยงเอา เพราะว่าเฮาบ่ฮู้เด้ว่าต้นใดกูด ต้นใดบ่กูด ถ้าเกิดว่าพี่น้องตัดต้นมันทิ้งกะย้านบ่มีแปลงอีกละทีนี้ ผ่านไปเดือนหนึ่งจั่งซี้ ตัดออก ตัดออก ผ่านไปเดือนหนึ่งให้เลือกเอาแต่ต้นมันที่บ่กูดจั่งซี้ แปลงก็จะบ่มีเด้พี่น้อง เพราะฉะนั้นเฮาต้องตัดพร้อมกันกับไถเอาหัวนะคะ นี่ CMR 89 มักกูดนะพี่น้อง แต่ว่ามันก็มีต้นที่บ่กูดอยู่ อย่างตัวนี้ก็คือบ่กูดเด้อพี่น้องนี่ บ่กูดนะคะ ก็จะมีปะปายกันไป บ่แม่นว่าจะกูดหมดทุกต้น ถ้าเกิด CMR 89 บ่กูดแบบเนี้ยเนี่ย อุ้ย จะแม่นสิได้ไร่ละ 10 ตันพุ้นพี่น้องคะ ถ้าเกิดเพิ่นกูดแบบเนี้ย อาจจะได้อยู่ไร่ละ 3 ตันถึง 4 ตัน แต่ว่ากะ ถ้าเกิดปลูกเข้าคะกันไปแบบนี้ เพิ่นก็ได้อยู่เด้พี่น้อง ไร่ละ 8 ตันเลยนะ ปีกายนี่เพิ่นได้ไร่ละ 8 ตัน ถามว่าเป็นหยังคือปลูกแต่พันธุ์ใบด่าง เพิ่นได้เด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ปลูกดอก แปลงนี้เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะพี่น้องนะ ตัวนี้เป็นแปลงของเพื่อนบ้านนะคะ มันสำปะหลัง นี่ แต่ว่าการทำไร่มันที่ให้ได้ผลผลิตที่ดีที่สูง เพิ่นมีเคล็ดลับนะพี่น้อง เคล็ดลับของเพิ่นก็คือ ร่องของตัวเนี่ย ให้ห่างกันสักประมาณเมตร 30 เมตร 30 นะพี่น้อง แต่ส่วนลำต้นของเพิ่นเนี่ย จะอยู่ประมาณ 60 เซนติเมตรเท่านั้น ระยะแถวในการต้นของเพิ่นเนี่ย เพิ่นจะปลูกถี่นะ แต่เพิ่นจะเอาความห่างตรงเนี่ย เพราะฉะนั้น ปลูกมันห่างแบบเนี่ย แสงแดดเข้าทั่วถึงมากเลย กว่ามันเฮาสิปกคลุมได้ หญ้าทำให้หญ้าเกิดแบบดีแบบหนาเลย เพราะว่าแสงแดดมันส่องถึง หญ้าก็รีบเกิดซะแล้วบัดนี้ ที่นี่เขามีเคล็ดลับว่า เขากำจัดหญ้าให้ได้นี่ แปลงต้องสะอาดแบบนี้นะพี่น้อง แปลงต้องสะอาดแบบนี้เลย ถ่ายให้เห็นเลยค่ะพี่น้องคะ แต่ละปีเพิ่นจะเฮ็ดแบบนี้นะคะ วิธีการทำไร่มันสำปะหลังแบบมืออาชีพ ถึงแม้ว่าต้นของเพิ่นจะกูด แต่ว่าเพิ่นเอาหุ่นได้นี่ วัชพืชเพิ่นกำจัดออกแบบสะอาดเลยพี่น้องนี่ แบบนี้ ถึงแม้ว่าต้นกูดก็ได้รับผลผลิตที่ดี เพราะว่าหัวมันสำปะหลังขยายตัวออกดีมากเลยนี่ นี่พี่น้อง รอยแตก มื้อนี้ฝนตก รอยแตกก็เลยบ่ค่อยเห็นค่ะพี่น้องนี่ มันกูดเด้พี่น้อง นี่มันกูดนะคะ เดี๋ยวถ้ารอชมช่วงที่เพิ่นขุดเอาหัว เดี๋ยวทางเฮาจะมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกที ติดตามช่องจิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยไว้นะพี่น้อง รับชมข่าวสารราคาของสินค้าเกษตรกรไทยเฮานะ บ่ว่าจะเป็นบักเขือ พริก มันสำปะหลัง ข้าวโพด จิ๋วแจ๋วเกษตรตัวน้อยพร้อมกับคุณแม่ จะมาอัปเดตราคาเกษตรให้พี่น้องของเฮาได้รับชมกัน แล้วก็พร้อมด้วยวิธีทำไร่มันสำปะหลัง ขอบอกไว้ตรงนี้ว่าทางเฮาบ่เก่งค่ะพี่น้อง แต่ว่าทำสำเร็จก็เลยมาบอกให้พี่น้องของเฮามาแชร์ความรู้เล็กๆน้อยๆ ก็ขออภัยผู้ที่มีความรู้ที่ชัดเจนที่เก่งกว่าเฮานะ ทางเฮาบ่ได้เก่ง แต่ว่าก็มีความรู้ได้มาบอกเนาะพี่น้อง ผู้ใดที่ มีเคล็ดลับดีๆ เม้นใต้คลิปให้พี่น้องของเฮามือใหม่มาศึกษาอยู่ในใต้คลิปของเฮาได้นะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคะ เคล็ดลับที่ทำไร่มันสำปะหลังที่ใบกูดใบด่างนะคะ กับแบบนี้นะคะพี่น้องคะ เบิ่งต้นของเพิ่นกูดหมดเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าก็มีบางส่วนที่บ่กูดนะ ก็คละคละกันไปนะคะ ถามว่าสายพันธุ์ CMR 89 ดีแค่ไหน ดีเด้พี่น้อง ถ้าเพิ่นบ่กูดนี่บ่ได้แท้ไร่ละ 10 ตัน ถ้าดูแลรักษาได้แบบนี้นะ แต่ว่าทุกมื้อนี้บ่มีคนได้หรอกค่ะพี่น้องคะ บ่มีผู้ใดได้เลยไร่ละ 10 ตันเนี่ย สูงสุดก็แค่ไร่ละ 5 ตันแค่นั้นเอง ทุกมื้อนี้เพิ่นก็บ่ได้หรอกพี่น้องไร่ละ 10 ตัน แต่ว่าปีกายนี่ในแปลงนี้เพิ่นได้ไร่ละ 8 ตันนะคะ ตัวนี้นะ พี่น้องบางคนอาจจะบอกว่าเฮาโม้ จริงๆ แล้วบ่แม่นเลยค่ะพี่น้อง ได้ไร่ละ 8 ตันจริงๆ เพราะว่าหัวมันของเพิ่นน่ะ มีแป้ง แป้งมันก็ทำให้มันสำปะหลังของเฮาหนักได้คือกันนะคะ แล้วก็หัวมันของเขาเดินได้สะดวกสบายเลย เพราะว่ามันบ่มีหญ้า ถ้าเกิดมีหญ้านะพี่น้อง บ่เป็นแบบนี้เลย ผลผลิตถ้าเกิดสังเกตเบิ่งเลย ถ้าเกิดไร่มันสำปะหลังมีหญ้า มีวัชพืชเยอะ เขาจะปกคลุม มันสำปะหลังจะบ่สูง จะบ่เจริญเติบโต แล้วก็ตรงบริเวณหัวจะบ่แตกนะพี่น้อง อ่ะ ดูในเหง้านี่เนาะ นี่ หัวมันจะแตกเลย ตัวนี้มัน 4 เดือนเด้อพี่น้องนี่ เห็นแตกบ่ชัดเพราะว่าพายุเข้า ขนาดพายุเข้าชำระล้างบริเวณที่แตกออกไปก่อนนะคะ ขนาดถ้าเกิดบ่แตกเนี่ย ถ้าเกิดฝนบ่ชำระล้างนี่จะเห็นชัดเจนกว่านี้อยู่นะคะพี่น้อง นี่ นี่ละเทคนิคของการทำไร่มันสำปะหลังมืออาชีพนะ บางคนก็ฉีดกำจัดวัชพืช ฉีดแล้วฉีดอีกก็บ่ตาย มันก็เลยทำให้แพ้มัน อันนั้นก็หยุดการเจริญเติบโตในต้นมันของเฮาได้ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมีเคล็ดลับนะ เดี๋ยวทางเฮาจะบอกวิธีฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืชอยู่ในคลิปต่อไปนะ ว่าเพิ่นเฮ็ดแบบใด เพิ่นใช้ยาตัวไหนนะคะ นี่ เอาพี่น้องเบิ่งคักๆ เด้อ CMR 89 ชอบใบกูดใบด่าง แต่ก็ยังปลูกอยู่ค่ะพี่น้อง เพราะว่าพื้นที่ทางบ้านเฮาเนี่ยเพิ่นรับซื้อกัน นี่ก็กูดคือกันนะ กูดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องคะ นี่ กูดหมดเลย นี่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งหัวของมันบัดนี้ นี่เด้อ บ่ได้ตัดต่อคลิปนะคะพี่น้องคะ นี่ นี่รอยแตกของเขา นี่นะคะ นี่มันกูด ก็ได้รับผลผลิตคือกัน ต้นใหญ่คือกันค่ะพี่น้อง ยิ่งเป็นตัวนี้แฮงใหญ่แฮงนี่ นี่ เขาดูแลได้ดีค่ะพี่น้องคะ เขาดูแลได้ดี ถ้าเกิดว่าผู้ใดที่ดูแลบ่ได้ดีคือหญ้าหกรุงรัง แล้วก็หัวของมันสำปะหลังของเฮานี่บ่สามารถที่จะเดินขยายไปได้ โอ้ย สะออนแฮงค่ะพี่น้องคะ ทำไร่มันแปลงนี้สะออนแฮง เวลามาถ่ายคลิปนี่ป้าจอยมักมักเลย สำหรับแปลงนี้ นี่ เบิ่งติล่ะ เพิ่นมียาดีค่ะพี่น้องคะ เดี๋ยวทางเฮาจะลงคลิปให้พี่น้องของเฮาได้รับรู้กันถึงยากำจัดวัชพืชตัวนี้นะคะ บ่แพ้มันเด้พี่น้อง อ่ะ โอเคค่ะพี่น้องคะ คลิปนี้ขอลาพี่ลาน้องไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ